ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สาม มกราคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สอง กับ เจ็ด ฟัน สอง เจาะ สองศูนย์ สองสี่ สองหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า และ เจ็ดเจ็ด ตัวเน้น สองแปด ชุด สาม ตัว เจ็ดสองแปด และ ศูนย์เจ็ดสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ